บ้านเมืองเก่าหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าพัฒนา พื้นที่อยู่ในหุบเขาภูเวียง หมู่บ้านติดถนน สองศูนย์สามแปด ห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่น เจ็ดสิบหก กิโลเมตร ทิศเหนือ บ้านเมืองเก่าหมู่ที่หนึ่ง ได้ดำเนินการตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองดังนี้ การบริหารจัดการหมู่บ้านโดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน ภายใต้การนำของผู้ใหญ่ชาติชายโคตรมี ประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน ตามวิสัยทัศน์กว้างไกล มองเห็นอนาคตสู่การพัฒนาแบบยั่งยืน ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารหมู่บ้าน การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ การยึดมั่นในความถูกต้องดีงาม ส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเอง ความไม่ทุจริตคอร์รัปชัน การให้โอกาสผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วม การตระหนักในสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสังคม การบริหารจัดการ และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม คณะกรรมการหมู่บ้านจึงนับว่าเป็นกลไกหลักในการดำเนินงาน มีสำนักงานและสถานที่สำหรับปฏิบัติงานของคณะกรรมการ ดังนี้ หนึ่ง ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ใช้เป็นสถานที่ประนีประนอมข้อพิพาท การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ การให้การบริการ การประชุมเสวนา ปรึกษาหารือเรื่องทั่วไปในการพัฒนาหมู่บ้าน สอง ศาลาประชาคม ใช้เป็นสถานที่จัดประชุมราษฎรและคณะกรรมการหมู่บ้าน การรับการให้บริการกับส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในกิจกรรมต่างๆ มีการจัดการงานธุรการและเอกสารต่างๆอย่างมีระบบ และมีผังทำเนียบของคณะกรรมการแสดงไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน อย่างมีประสิทธิผลจะมีการจัดประชุมราษฎรและคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน จุดแข็งของหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน มีสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือและศรัทธา มีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่โดดเด่น มีสถานที่ราชการหน่วยงานตั้งอยู่หลายแห่ง มีบุคคลสำคัญที่มีความรู้ความสามารถอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และคณะกรรมการหมู่บ้านเข้มแข็ง มีตลาดนัดอยู่ในพื้นที่ มีถนนสี่ช่องทางจราจร ผ่านหมู่บ้านสู่แหล่งท่องเที่ยว บ้านเมืองเก่าเป็นพื้นที่ติดถนน สองศูนย์สามแปด สู่แหล่งท่องเที่ยว การเข้ามาของผู้คนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่จะส่งผลกระทบในเรื่องความมั่นคงก็ยังพอมีอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งซ่องสุม หรือแม้กระทั่งยาเสพติด ซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ การลงพื้นที่ การตรวจตรา การรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่พี่น้องประชาชน จึงมีความจำเป็น จากเดิมที่มีเหตุอยู่บ่อยครั้ง ณ ปัจจุบัน แทบจะไม่มีให้เห็นเลย ถือได้ว่าเป็นการป้องปรามได้ในระดับหนึ่ง ธนาคารขยะบ้านเมืองเก่าหมู่ที่หนึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของชุมชน ตามนโยบายจังหวัดสะอาด ภายใต้ความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคศาสนา และภาคประชาสังคม โดยยึดหลักการ การใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาขยะระดับต้นทางของชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งยังเอื้อไปถึงการมีสวัสดิการในชุมชน หากมีคนในครัวเรือนเสียชีวิต สิทธิประโยชน์ การเป็นฌาปนกิจจะคุ้มครองทุกคนในครัวเรือน ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ในการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม ความพอมีอยู่มีกิน กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน ตามพื้นที่ของพี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง นำมาเป็นแนวทางสู่การปฏิบัติ โดยเห็นได้ชัดจากครัวเรือนขยายผล การมีอยู่ การมีกิน การแบ่งปัน จนถึงแม้กระทั่งนำมาจำหน่าย ตามตลาดนัดในพื้นที่ของหมู่บ้าน
เจริญพรอาตมาภาพเจ้าที่การบุญรอดฐานวโร เจ้าคณะตำบลเมืองเก่าพัฒนา วัดพลแพงแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองอำเภอเวียงเก่า มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษสืบทอดกันมา และวัดนี้ก็มีประเพณีบุญสัจจาหรือว่าสัจจะ บุญแห่งความจริงที่ญาติโยม ได้ประพฤติปฏิบัติกันสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยครั้งบรรพบุรุษวันเพ็ญเดือนหกวิสาขบูชา เป็นงานประเพณีที่ชาวบ้านในเขตนี้รู้จักกันเป็นทั่วหน้า และก็ได้มาร่วมการเฉลิมฉลองมีประเพณีการแห่ แล้วก็ประกอบพิธีการอย่างยิ่งใหญ่ในทุกปีและมีความเชื่อมั่นว่าเป็นบุญที่ เกิดความ สำคัญยิ่งของชุมชนแห่งนี้ พุทธศาสนา พุทธเจ้าพระองค์ทรงจำแนกหลักธรรมไว้สอง แนวทางใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่งคือทางโลกียะ คือธรรมที่ให้ ผู้คนประพฤติปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิต สองคือโลกุตตรธรรม คือธรรมที่มุ่ง ให้สำหรับผู้ที่มีบุญบารมีที่จะปฏิบัติให้เกิดความหลุดพ้นเข้าถึงมรรคผล เบญจศีลนี้เป็นหลักธรรมที่สังคมใด ได้นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะเกิดความสงบร่มเย็น เกิดความสันติขึ้นในสังคมนั้นๆ ชาวบ้านเมืองเก่า ได้นำหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานี้มาประพฤติปฏิบัติ จึงเกิดความสมัครสมานสามัคคีร่มเย็นและก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขึ้นมา ด้วยความ การประพฤติปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บ้านเมืองเก่าหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ขอยุติการนำเสนอ หมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ไว้เพียงแค่นี้ ขอบพระคุณครับ